บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง จำกัด (มหาชน) ประกาศร่วมมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทร จำกัด (มหาชน) หรือ KKP เพื่อสนับสนุนผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไทยในการลดการปล่อยคาร์บอนและส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติการก่อสร้างที่สอดคล้องกับหลัก ESG
สวัสดีครับผมสุรัตน์ลีลาทวีวัฒน์นะครับ เป็นประธานสายสินเชื่อธุรกิจของธนาคารเกียรตินาคินภัทรทาง KKP เองเนี่ยเราก็มีเป้าหมายนะครับที่จะต้องพัฒนาไปสู่สังคม Net Zero ให้ได้ตามเป้าหมายของประเทศทางธนาคารเนี่ยเรามีการปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะไปใช้ในการก่อสร้างเนี่ยเขาเรียกว่ามีการคายคาร์บอนนะครับสร้างคาร์บอนขึ้นมาในตลาดเนี่ยต่ำที่สุดซึ่งตัวปูนซีเมนต์นครหลวงเองเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักตัวหนึ่งนะครับที่ไปช่วยลด carbon emission ตัวนี้นะครับจะเป็น partner สำคัญที่เราเอาไปร่วมทำงานร่วมกันในกลุ่ม Ecosystem ของเราครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับก็คงเป็นความเสี่ยงสำคัญจากการที่เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่มีผลกระทบนะครับก็มีการสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้มีต้นทุนนะครับที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของเราเองเราก็คงจะต้องพยายามทำให้ทุกคนที่เรามีโอกาสเกี่ยวข้องด้วยนะครับเข้าใจในเรื่องนี้และสามารถปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ในอนาคตนะครับ
ผมสิทธิศักดิ์ เล้าจินตนาศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จกลุ่มบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดและอินทรีคอนกรีตภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับทางสถาบันทางการเงินเพราะโครงการพัฒนาพื้นฐานในประเทศต่างต้องการงบประมาณไม่ว่าจะเป็นการใช้สินเชื่อต่างๆการร่วมมือครั้งนี้เองจะเป็นตัวคอยเร่งให้ทางธุรกิจทั้งสองภาคฝั่งสามารถเติบโตไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนเราคาดหวังว่าทางภาครัฐทางสถาบันการเงินจะมีนโยบายในการส่งเสริมอย่างชัดเจนการใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นรวมไปถึงการมีส่วนร่วมของทางภาคเอกชนหรือทางภาคธุรกิจทางภาคธุรกิจเองก็ควรนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในกระบวนการผลิตทำให้สินค้านั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม